แล้วก็ร้านอาหารไทยมีเยอะมาก ในโตเกียวนี่สามารถเอาลงได้ 3-4 ร้านอะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ หมดยุคหมดสมัยไปละ กินอิ่มแล้วบอกไม่ได้ พกตังมา กินอิ่มแล้วบอกไม่ได้พกตังมา น้องบัวลี กินอิ่มแล้วบอก <laughs> โอ้ขอบคุณมากจ้ะ ทักเฟซที่อยู่ให้แม่หญิงเรียบร้อย รอชิมน้ำพริกขอบคุณมากค่ะลูก ไปรับที่แม่หญิงนะไม่ได้เยอะหรอก น้องบลูสวัสดีครับ พ่อกระบี่มาค่ะหนูจะลงรูปจริงแล้วค่ะ พ่อลูกบุษกรสวัสดีจ้ะลูก อันนี้รูปจริงเหรอลูก พ่อกระบี่มาค่ะหนูจะลงรูปจริงแล้วนะคะลูกบุษกร เอาหน้าจริงๆลูกมาให้แม่ดูหน่อยสิ น้องณัฐพล ขอบคุณค่ะน้องเอ็มโอมนเพลงลูกสาวขนาดขึ้นชาร์ตตามสถานีทุกครั้งที่ออกเพลงและติดอันดับโลกเขาเรียกว่ายังไม่ดังอีกเหรอคะก็นี่ไง โอ้ยน้อง N O น้อง M O O N น้องมนน้องมนก็บอกแล้วพวกนี้ก็ถึงบอกว่า อย่างที่น้องฟ้าใสพูดเราหาวิธีที่ปกป้องลูกสาวเราได้ ไปได้แล้วจิตใจเรามีความสุขด้วยก็คือไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกจิตใจหยาบช้าไอ้พวกจิตใจบอด ไอ้พวกจิตใจบอดคือมันไอ้คนพวกนี้เขาเรียกว่ามันชั่วมาตั้งแต่เกิด นะมันชั่วมาตั้งแต่เกิด แล้วมันก็ไม่คิดไอ้คนที่มันชั่วมาตั้งแต่เกิดคนมันมีคนคุณธรรมมันก็มีเกิดมาก็มีคุณธรรมแต่บางคนมันเกิดชั่วมาตั้งแต่เกิดจริงๆถ้าคนมันชั่วมันตั้งแต่เกิดมันก็ไม่คิดดีหรอกมันก็คิดทำลายอย่างเดียว เราปกป้องลูกสาวเราได้โดยที่เลือกวิธีที่จะปกป้องโดยที่ไม่ต้องให้แสงให้ค่ากับมัน ยิ่งเราไปพูดถึงมัน นี่เหมือนเขายืมมือเราอ่ะยืมมือเรายืมมือเรา แล้วมัน ก็เข้าถูกทางมันเลย กูไม่ต้องเหนื่อย เดี๋ยวเราปกป้องตรงนี้เสร็จมันก็หาเรื่องอีก มันก็หาเรื่องให้เรามาปกป้องอีกเพราะฉะนั้นเราเอาหูไปนาเอาตาไปไล่เพราะลูกสาวเราอยู่เหนือดราม่าหมดแล้วลูกสาวเราผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วลูกสาวเรามือขึ้นไหมโอเคโอเคเห็นไหมอ่ะเขาเล่นกับพ่อเขาจะเอามือน้อยๆมือมหัศจรรย์นั้นขึ้นมาโอเคกับพ่อเลย โอเค โอเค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 นะคะโอเคนะคะพ่อโอเคนะคะพ่อลูกคู่บุญ ขอบคุณครับป่าอู๊ด พระใบสีกาจะได้กลับมาจวดๆถูกต้องกับพระใบสีกาหนุ่มภูรังกา ป่าอู๊ดขอบคุณมากค่ะ ขึ้นพายุฤดูร้อนสงบยัง <laughs> น้องดอน สงบแล้วจ้าสงบแล้วจ้า มันก็ FC นี่แหละ ที่คอยทำเอาคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็พวกไอ้ FC สายเสี้ยมสายแซ่สายปั่นเนี่ยไอ้สายจุดชนวนนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปไอ้นี่มันเลย พี่รันบอกตามไม่หวัดไม่ไหวสมองก็ล้าสมองก็อุ๊ยนะ มาคุยเรื่องลูกสาวเราพูดจริงๆลูกสาวเราเพลงลูกสาวเราเมื่อไหร่จะออกเพลง เพลงใหม่ลูกสาวเราจะออกมาแนวไหนหนังลูกสาวเราที่จะเล่นจะออกมาแนวไหนสวัสดีครับพี่รันเพิ่งเข้ามาดูค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะจ๊ะนะภาษาอังกฤษ FC เก่า FC ใหม่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะส่งกระแส นะไปให้ทุกทั่วฟ้าเมืองไทยสุดขอบโลก สุดขอบฟ้ารักข้ามขอบฟ้ารักอุ๋งอิ๋งข้ามขอบฟ้า ขึ้นมาเชียร์มาพูดลูกสาวเราเยอะๆ ขอบคุณกับน้องสมพาน พี่สมพิษ น้องจันจิราสวัสดีจ้ะอีก50 ปีอีกไหมที่ FC ทุกเพศทุกวัยออกมาดูเยอะแบบนี้ น่าจะ พี่รันว่าน่าจะ FC ของลูกสาวที่คนเฒ่าคนแก่คนยายอายุ80อะเอาแบบนี้ก็ได้80คือ คนตาบอด คนตาบอดหูดีนะแต่ตาพิการหูดีแต่ตาพิการก็ให้ลูกให้หลานจูงมือมาอยู่หน้าเวทีแล้วเข้ามาฟังเสียงลูกสาวเราร้องเพลงอะอยากฟังลูกเสียงเราร้องเพลงแล้วก็อยากมาสัมผัสอยากมาจับมือน้อยๆของลูกสาวเราอะ ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณค่ะน้องสองเนาะขอบคุณเจ้าน้องสองล่าน้องสองล่าปวงสมุทรโฟกัสลูกสาวของคนเดียว FC เจียงใหม่น่ะเจ้าโอ้ขอบคุณจากนักเจ้าคิดถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วครับ เจริญพรเจริญพรโยมบ่ายคุณมั่งมีแอดสเตชันขอบคุณมากจาก FC พลังเงียบองค์อิงขอบคุณมากนะคะน้อง DNA อยู่ไหน อ่ะอาจารย์มาโนดว่าไงคะ หมวดหมองจะครบจะโอ้เดี๋ยวก่อนนะลูกบุษกรปวดหมอง กับคนเจ้าชู้ <laughs> อ้าวอันนี้รูปจริงของลูกบุษกรเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โปรไฟล์จริงเหรอลูกรูปจริงของลูกเหรออุ้ยสวยมากเลยนะลูกนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> เอาเครื่องหนึ่งก่อน เอาเครื่องหนึ่งมาดู จะได้เช็ค ไอ้เครื่องหนึ่งอ่านคอมเมนต์ น้องอิมตอบว่าสุดยอดค่ะพี่รันโอเคจะขอบคุณนะคะน้องอิมเข้าไปดูคลิปน้องอิมเยอะๆนะ ดูรูปบุษกรแป๊บหนึ่งก่อน
パナソニック
นี่หมวดหมองคนเจ้าชู้ดูก่อนดูก่อนดูรูปบุษกรก่อนไปที่ช่องก่อน อันนี้ลูกสาวจริงเหรอ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อคืนอีหลาชวนพ่อโจร้องเพลงคู่ แต่พ่อโจขอร้องคืนนี้เพลงนึ่งข้าวให้พ่อแน่ถูก พี่ดวงตา พระใบสีกาเคยเห็นนางกวักกวักที่มีลมหายใจเดินเดินกินข้าวข้างถนนไหม ไม่เคยเห็นเหรอไม่รู้ ให้ไปดูนางน้อยออให้ไปดูนางน้อยองอิงเด้อเออ นั่นแหละนางกวัก <laughs> อุ้ย <coughs> ขอบคุณพี่รันที่แสดงความจุดยืนเหมือนเดิม มาตลอดฮักบอสฮักอีหลาให้กำลังใจลูก พี่รันฮักฮักบอสเออนะให้ใจ ให้กำลังใจและรักลูกสาวเรา ให้กำลังใจลูกสาวน้อยมาตลอดแม้จะมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาบ่อยๆ ก็ตามขอบคุณค่ะพี่รันขอบคุณค่ะน้องโอ เรารักที่ตัวบุคคลนะ เราไม่ต้องไปรักที่ผลประโยชน์ เออ นะ เรารักที่ตัวบุคคลเออรักเขาเรียกว่าถ้าชัดเจน เมื่อคืนมาลัยพ่อฮักรุ่นแม่ฮักบุรีรัมย์คนละหมื่นสุดยอดพ่อลุงท่องคาถาอุ๋งอิงได้สมปรารถนาขอบคุณพี่โบลี มาลัยทิพย์หลั่งไหลมาทุกสารทิศนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ลูกสาวเรามีการเขียนว่ามาลัยทิพย์ด้วยนะเออขอบคุณมาลัยทิพย์พี่ก็คารมแบบนี้แหละ เพราะได้เมีย <laughs> คารมอะคารมหายเลย ถ้าไม่หายหัวแตกแน่ๆอุ้ยน้องณัฐพล รูปใครพี่ นี่ไงลูกบุษกรหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เออ สวยมากเลยนะเนี่ย ลูกบุษกร สวยนะ จีบได้ค่ะโสดค่ะ <laughs>